นะสวกิตติศักดิ์จวกแรงรังสิมัน นะบอกว่ารังสิมันเนี่ย มีหนี้กยศไม่ใช้เจอสวนกลับ ใช้เงินหมดแล้วนะครับสสรังสิมันนะครับบอกว่า เขาใช้หนี้กยศหมดตั้งนานแล้วก็ฝากท่านสวกิตติศักดิ์ทำการบ้านหน่อย ไหนๆก็ได้รับการ คัดเลือกมาเป็นสวแล้วถึงแม้จะแก่ นะแต่ก็อย่าไปแก่แบบกะโหลกกะลา นะครับก็ไปทำการบ้านหน่อยนะครับท่านสส รังสิมันใช้หนี้กยศหมดแล้วไปแซะเขาอยู่นั่นน่ะ บางทีก็ไปบอกว่าเขาเป็นอะไรนี่สสปัดเศษก็ปัดเศษแล้วก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์ นะระดับต้นๆนะจ๊ะ ว่ากันไป โทษประหารมีจริงไหมครับคุณ ไม่มีครับนี่อ่านทาง YouTube นะอาจารย์จะลงสมัครนายกอ๋อไม่เอาแล้วครับ นะให้ลุงตู่แกไปให้ตายไปเลยแล้วก็ต่อด้วยลุงป้อม นะครับเงินกู้ผิดกฎหมายไหมครับ นะเงินกู้ไหนก็ไม่รู้นะครับสบายสบายนะจ๊ะ นะครับสบายสบายกัน นะครับมีอะไรก็ถามมานะครับ ได้จ้าจ้าจ้า มีเรื่องคนค้ำประกันขอความรู้หน่อยคือค้ำประกันเนี่ยมีแต่หน้าที่พอลูกหนี้เขาเบี้ยวเราก็มีหน้าที่ต้องจ่ายหนี้ นะพอเราโดนทวงหนี้เราก็ต้องไปตามจากลูกหนี้มันมาจ่ายถ้ามันไม่มาจ่ายเราต้องจ่ายแทนพอจ่ายแทนเราก็ไปไล่เบี้ย นะนี่เป็นข้อกฎหมายเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ จะยกเลิกสวได้ยังไงทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้พวกนี้ รัฐธรรมนูญเนี่ยลุงตู่ก็เขียนมาเนี่ยโอ้โห นะคอยดูแลเขาจนเกษียณนะพูดง่าย นะครับ ราคายางเหลือ40 บาทแล้ว นะเห็นมีใครออกมาทวงแล้วก็ไปถามจุรินทร์นี่จุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ดูแลเรื่องราคายางไปดูนะนี่บัตรเครดิตไม่จ่ายเกิน10 ปีหมดอายุความบัตรเครดิตอายุความ2 ปีนับแต่วันที่เบี้ยวครั้งสุดท้ายครับจ่ายครั้งสุดท้าย นะครับ นะครับอยากให้ลุงตู่ถอยให้คนรุ่นใหม่มาเป็นนายกแทนเอาใครอุ้งอิงแหละ คนข่าวออนไลน์พิสิทธิ์หลิวบกบ.รวบผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับกว่า6 หมายหลอกขายตั๋วเครื่องบินเที่ยวญี่ปุ่นความเสียหายกว่า1 ล้าน เนี่ยไอ้พวกหลอกลวงเนี่ยมิจฉาชีพทางโซเชียลเยอะ เพราะฉะนั้นติดตามเพจทนายคลายทุกข์ว่าเป็นทนายจริง อย่าไปติดตามพวกทนายปลอมหรือไม่ใช่ทนายทำตัวเป็นนายหน้า นะทำตัวเป็นนายหน้าอย่าไปยุ่ง ติดตามข้อกฎหมายต้องติดตามจากทนายซึ่งมีความรู้มีใบอนุญาตติดตามเรื่องการรักษาโรคนะต้องติดตามจากหมอซึ่งมีใบอนุญาตไม่ใช่ไปติดตามหมอกระเป๋าหมอปลอม จะฟังเรื่องยา นะต้องฟังจากเภสัชกร จะก่อสร้าง ต้องถามสถาปนิกหรือวิศวกร นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในโซเชียลต้องฉลาด จะหาความรู้กฎหมายต้องทนายมีใบอนุญาตอย่างผมเนี่ย นะไม่ใช่ไปฟังคนที่ไม่ได้จบกฎหมายกลับมาให้ความรู้ทางกฎหมาย นะ จะฉีดโบท็อกซ์ต้องติดต่อกับหมอไม่ใช่หมอปลอมหมอกระเป๋า นะครับอย่าไปโง่ นะบางคนในโซเชียลเนี่ยแบบไปหลงเชื่อคนนั้นคนนี้ ไม่มีความรู้ทางกฎหมายไม่มีใบอนุญาตไม่ได้ผ่านการฝึกอบรม นะแต่ปรากฏมาสอนกฎหมายอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะเพราะคนเหล่านั้นไม่ใช่มีคุณสมบัติไม่มีใบอนุญาตเราอย่าไปยุ่งนะครับ ตำรวจไซเบอร์ทลายเครือข่ายดีครับดีครับทลายเข้าไป น้องผมอายุ23แล้วมีลูกแล้วยังไม่ได้ทำพิธีแม่ผัวเขาแอบ มาพาหนีไปผมเอาเรื่องด้านผู้ชายได้เขาไปแจ้งความเลยแจ้งเลยแจ้งไป ตำรวจไซเบอร์ทลายเครือข่ายหลอกลงทุนคริปโตพีไมเนอร์ยึดทรัพย์112ล้านคริปโตเนี่ยมันจะเป็นก็อย่าไปยุ่งเลยมันมีคดีหลอกลวงเยอะ นะครับ ถ้าประวิตรไม่อยู่ใครเป็นนายกครับอนุทินครับน่าจะเป็นอนุทินนะ เข้ากันมาเลยนะครับ เราให้ความรู้กันเต็มเหนียวนะครับ นะสบายสบายนะครับ รายการทนายคลายทุกข์นะครับ ยาเสพติดเต็มประเทศเลยรัฐบาลไม่มีความสามารถในการปราบหรือไงก็ไม่รู้มันรู้นะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคดียาเสพติดนะไม่เห็นน้อยไปศาลไม่ค่อยมียาบ้ายาอะไร นะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์เดชาดูประธานชวนพูดเรื่องทุจริตหรือยังครับก็ดูดีนะครับดี ก็แกก็ดีแกก็จะ90อยู่แล้ว พีมายาโดนจับยังก็เห็นยังนะครับ คุณแม่หยงแชร์ให้แล้วครับขอบคุณครับ ติดบูโรกี่ปี3ปีครับสินเชื่อส่วนบุคคลอายุความเท่าไหร่ครับ10ปีครับ นะครับนับแต่วันชำระหนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ บัตรกดเงินสด อายุความ สินเชื่อส่วนบุคคล5ปีถ้าจ่ายเป็นงวด บัตรกดเงินสด10ปีครับ นะครับ นะครับว่ามาก็ว่ามา สบายๆนะครับเอกรัตน์ตะเคียนนุชตอนนี้ติดโควิดแล้วก็เลยไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเลยนะฮะ หายหรือยังเอกรัตน์ นะครับนี่ผู้ประกาศ ช่องPPTV นะครับนะ ผู้ประกาศข่าวฝีปากกล้าตอนนี้ก็ฝีปากไม่กล้าแล้วเพราะติดโควิด ผมก็ติดมาแล้วผ่านมาแล้ว ยาเสพติดเยอะปืนเยอะ อยากดื่มไวน์กับท่านเดชาได้ครับ FC ครับคุณปาล์มจุกรูจุกรูจุกรู ตำรวจจับต่างด้าวไปถึงไหนแล้วก็เห็นเกจากันอยู่นะแม่ค้าก็แจ้งความกลับว่ากันไป ธรรมดาสมัยนี้คนก็หลายคนก็ไม่กลัว นิพนธ์บุญญาปณีเพิ่งมาร้องว่าอบจ.โกงทั้งที่คดีมันหลายปีแล้วก็ว่ากันไปต่างคนต่างไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองผิดหรอก แต่ส่วนสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ศาลจะตัดสินนะครับ คดีหวย30 ล้านถึงไหนแล้วก็ไป2 วันคุยกับครูปรีชาก็หมวดจรูญก็ฟ้องครูปรีชากับทนายวรยุทธ์ฟ้องเท็จเบิกความเท็จอะไรก็สู้กันไป ใครแพ้ก็ติดคุกไป นะ แค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไร สบายสบายนะครับ นะใครอยากถามอะไรก็ถามนะ เรื่องลุงพล เป็นยังไงตอนนี้ก็กำลังสืบพยานอยู่อะนะ พยานโจทก์กำลังสืบอยู่นะครับนะส่วนจะติดใครจะติดคุกติดตารางก็แล้วแต่ศาลนะกำลังสืบพยานอยู่นะครับ อาจารย์ฉีดเข็มไหน3 เข็มครับ นะครับเวลานี้ฝนตกหนักวงเวียนบางเขนอ้าวน้ำท่วมใกล้บ้านผมเนี่ย โปรดหลีกเลี่ยงนะครับน้ำท่วม25 เซนสำนักงานเขตบางเขนระดมเจ้าที่สูบน้ำโอ้ยอะไรอะไรก็ท่วมเว้ย ติดหนี้โรงพยาบาลฟ้องก็เจจาไป นะ ใครจะแก้รัฐธรรมนูญได้ครับไม่มีแล้วแก้ยากรัฐบาลต้องแก้ จุกรูจุกรู จุกรูนะฮะ มีข่าวสารอะไรบ้างโอ้มีแต่รถติด หน้าเซ็นทรัลฝนตกหนักรถติดโอ้ยมีแต่รถติดนะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ มีอะไรบ้างครับนะแหมวัน นะครับใครอยากถามอยากรู้อะไรก็ว่ามา โรมรังสิมันทวงสำนึกสวหยุดสืบทอดอำนาจหวงอำนาจ คืนอำนาจสู่ประชาชนช่วยยุติระบบ อันบิดเบี้ยว อันนี้สสโรมเขาว่านะ ใครชอบก็ว่ากันไปใครไม่ชอบก็ตามสบาย นะครับสบายสบายชุมพรฝนตกหนัก อาจารย์ข้าหมอฝังเข็มไม่มีใบญาติหิ้วกระเป๋า เดินสายรักษาโรค ที่ชลบุรีคุณพรก็มีก็ไปแจ้งความเนี่ย คือหมอก็ต้องมีใบญาติทนายก็ต้องมีใบญาติ นะครับ ท่านเดชาจบที่ไหนจบรามคำแหงและจบเนติบัณฑิตครับ ครบกำหนดจ่ายบัตรเราไม่จ่ายสักรอบเป็นไรไหมก็ฟ้องกันแค่นั้นเอง นะครับสบายๆนะครับมีอะไร ปัจจุบันมิจฉาชีพมักมีการส่ง SMS หาเหยื่อเพื่อทำการหลอกลวงจึงขอแนะนำวิธีการตั้งค่าโทรศัพท์เพื่อไม่ให้ SMS เหล่านั้นมารบกวน ก็ลองไปดูนะครับสอบสวนกลาง ผมดื่มไวน์ขวดละ390ดีหมดนะครับเรามีตังค์แค่ไหนก็กินแค่นั้น เมื่อไหร่จะเปลี่ยนรัฐบาลไม่เปลี่ยนหรอก พวกนี้ก็อยู่กันยาว โอ้พระเจ้า มีอะไรครับงามวงวานน้ำก็ท่วมรถติด ตอนนี้ตายเลยครับ นะวันนี้ก็ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะครับ หลานรัฐมนตรีข่มขืนดาราสาวนะเพราะว่าดันเอาคลิปไปเปิดในศาล ศาลมองว่าเนี่ย นะฮะเอาคลิปหลังจากการกระทำชำเรามาเปิดในศาลแสดงให้เห็นว่ายุ่งเหยิงพยานหลักฐานถ้ามีคลิปก็น่าจะไปให้พนักงานสอบสวนตั้งแต่ตอนที่ได้รับหมายเรียกไม่ใช่มาเปิดในศาลพฤติกรรมไม่ค่อยสุจริต ดังนั้นก็เลยไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็เข้าคุกเข้าตารางไป หลานรัฐมนตรีก็บอกว่าอะไรโอ้โหอยู่ในคุกลำบาก นะ ก็คุกมันไม่ใช่โรงแรมไม่ใช่รีสอร์ท นะ มันเป็นการลงโทษคนที่มีพยานหลักฐานว่าน่าจะได้กระทำความผิดก็ต้องไปอยู่ในคุก